บริษัท บิ๊กซี ซูเปอร์เซ็นเตอร์ จำกัดมหาชนนะคะ ห้างค้าปลีกในกลุ่ม BJC ร่วมกับพันธมิตรผลิตภัณฑ์นมพร้อมดื่มชั้นนำนะคะ จัดงาน World Milk Day วันดื่มนมโลก at Big C ปีที่ 8 เพื่อสนับสนุนให้คนไทยแข็งแรงมีสุขภาพดีดื่มนมดีมีคุณภาพ เนื่องในโอกาสที่ทางองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาตินะคะ ได้กำหนดให้วันที่ 1 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันดื่มนมโลกหรือว่า World Milk Day เพื่อรณรงค์ส่งเสริมให้คนไทยได้ตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรง ด้วยการบริโภคนมให้มากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งยังได้ร่วมกันส่งต่อนมให้กับชุมชนเด็กไทยนะคะเพื่อการเติบโตและก็การมีพัฒนาการที่ครบถ้วนสมวัย พร้อมทั้งยังได้จัดโปรโมชั่นส่วนลดสูงสุดถึง 20% โดยวางเป้าหมายนะคะกระตุ้นยอดขาย 278 ล้านบาท เติบโตกว่า 50% ซึ่งในครั้งนี้นะคะถือเป็นการจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 8 ภายใต้คอนเซปต์ บิ๊กซีสนับสนุนให้คนไทยมีสุขภาพดี ณ บริเวณลานกิจกรรมชั้น 2 นะคะบิ๊กซีพระราม 4 โดยมีคุณอัศวินนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ จำกัดมหาชน และคุณลพีพัฒน์นะคะอธิบดีกรมวิชาการเกษตรให้เกียรติเข้าร่วมงานอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ทางบิ๊กซีเองวันนี้ได้รับเกียรติอย่างมากนะครับจากท่านอธิบดีกรมวิชาการเกษตรนะครับท่านกรณ์ที่เนี่ยมาเป็นประธานให้กับการจัดงาน World Milk Day ปีที่ 8 ที่บิ๊กซีนะครับซึ่งก็เป็นนโยบายครับเป็นแนวทางที่ท่านกรได้ให้พวกเราไว้นะครับในเรื่องของการที่เราส่งเสริมการบริโภคนมนะครับในประเทศไทยนะครับซึ่งเดี๋ยวพวกเราคงได้ฟังจากท่านนะครับในส่วนของนโยบายในภาครัฐนะครับในส่วนบิ๊กซีเองก็สนองนโยบายนะครับของภาครัฐแล้วก็ทางกระทรวงเกษตรนะครับในการที่จะจัดหานะครับในส่วนแล้วก็ทำโปรโมชั่นเพื่อให้คนไทยได้บริโภคนมที่ดีและมีคุณภาพนะครับในราคาที่เข้าถึงได้นะครับแล้ววันนี้เองก็ได้พันธมิตร 15 บริษัทจาก 19 ตราสินค้ามาร่วมครับในการที่จะเมื่อทุกคนมาร่วมกันซื้อนมที่นี่นะครับ1ลังนะครับทางในส่วนผู้ค้าและบิ๊กซีก็จะบริจาคเงิน1กล่องนะครับให้กับทางองค์กรให้กับโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศด้วยนะครับก็เลยเชิญชวนนะครับงาน World Milk Day การเพื่อส่งเสริมให้คนไทยได้ดื่มนมเยอะๆสุขภาพแข็งแรงนะครับตั้งแต่วันนี้ 18 พฤษภาคมถึง 7 มิถุนายนที่บิ๊กซีทั่วประเทศครับ
ครับก็แน่นอนครับการรณรงค์ให้เด็กเยาวชนแล้วก็ประชาชนเนี่ยได้มีโอกาสบริโภคนมได้มากขึ้น เป็นนโยบายทั้งของรัฐบาลแล้วก็ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เราเองเราอยากที่จะเห็นการส่งเสริมการบริโภคนมไม่ว่าจะเป็นทั้งจากภาครัฐเองนะครับหรือว่าแน่นอนครับอย่างวันนี้ที่บิ๊กซีมาจัดงานดีๆนะครับให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสเข้าถึงและก็บริโภคนมที่มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายนี่ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งในการที่จะส่งเสริมประชาสัมพันธ์ แต่ในส่วนของรัฐบาลในภาพใหญ่นะครับเราก็อยากเห็นให้มีการบริโภคนมตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลนะครับจนไปถึงชั้นมัธยมถ้าเป็นไปได้อยากให้ไปถึงชั้นระดับมหาวิทยาลัยเลยให้มีการบริโภคนมทุกวันนะครับ365 วันต่อคนเนี่ยเป็นสิ่งที่รัฐบาลอยากเห็นในการส่งเสริมสุขภาพแล้วก็จะทำให้เด็กและเยาวชนเรามี ร่างกายที่เจริญเติบโตแข็งแรงสมบูรณ์ก็วันนี้เองก็ต้องขอขอบคุณทางบิ๊กซีนะครับที่ได้กรุณาจัดโปรแกรมดีๆทั้งมีส่วนร่วมจากภาคเอกชนต่างๆและก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า พี่น้องประชาชนรวมไปถึงบุตรหลานจะให้ความสนใจในการบริโภคนมมากยิ่งขึ้นครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามอัปเดตข่าวสารนะคะ การจัดกิจกรรมอื่นๆของทาง บิ๊กซี ได้ที่เว็บไซต์นะคะ รวมไปถึง Facebook Fanpage ของทาง บิ๊กซี ได้เลยนะคะ